นี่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  นี่ดูครับ แล้วก็นี่นะครับ โอ้นี่เลยครับนี่ คุณผู้ชมครับนี่ครับผมเดินมาถึงริมน้ำแล้วทุกคนดู นี่นะครับริมน้ำ นี่ดูนะครับผมเจอผักกูดนะครับ นี่ เดี๋ยวเรานะครับจะเก็บผักกูดนะครับ เอาไปยำนะครับใส่มาม่าเพราะว่าในกระเป้ผมนะครับผมได้เตรียมของมาหมดแล้วเครื่องปรุงหรือว่าพวกมาม่าเส้นหมี่นะครับ เพื่อมาทำยำผักกูดนะครับ เพราะผมรู้แล้วต้องมาเจอผักกูดนะครับ หลังจากนี้เราก็จะ เก็บผักกูดไว้ก่อนเราจะมาเก็บกันตอนเย็นๆนะครับ เราก็จะไปหาเห็ดนะครับ เฮ้ยคุณผู้ชม เจอเห็ดครับเฮ้ยพอดี นี่ นี่ใจผู้ชมดูนะครับนี่ เฮ้ยผมเจอเห็ดแล้วครับ สองดอกโอ้โห ริมน้ำเลย นี่โอ้ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะมีอีกไหม นี่คุณผู้ชมเจอแล้ว นี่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  นี่ดูเห็ดดอกกลางครับทุกคน นี่นี่โอ้ยนี่ครับ โอ้ยยังมีตุ้มๆอยู่เลยนี่คุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมนี่ แล้วก็นี่ครับโอ้ย โอ้ยนี่ก็มีโอ้ยเราเจอเฮ้ยฟุกว่ะฟุกฟุก เฮ้ยนี่อีกดอกหนึ่งนี่อีกดอกหนึ่งครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่อยๆครับ นี่ครับ โอ้ย อุ้ยนี่ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมนี่ครับ แล้วก็นี่นะครับ โอ้นี่เลยครับนี่ เฮ้ยเดี๋ยวไปดูข้างบนต่อครับ นี่ป่ะ ใช่ป่ะ เฮ้ยคุณผู้ชมเจอแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้ว ใส่ชุด อุ้ย นี่ครับ สองสามดอกนี่ครับ นี่นะครับ นี่โอ้ย วันนี้เราได้เห็ดแล้วนะครับ โอ้ยตอนนี้ ผมได้เจอเห็ดเขาดีใจเลย ผมมีอาหารมื้อเย็นนี้แล้วนะครับที่เราแคมป์กัน ริมน้ำดีใจมากครับลงมาไม่ถึง คือแบบเรามาคือเจอเลยคือไม่ได้นัดกับเห็ดไว้อะไรนะทุกคน แม่งโคตรสุดยอด เดี๋ยวเราจะมาเก็บเห็ดกันเลยนะครับคุณผู้ชมก็มาดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้เก็บเห็ดเสร็จแล้วนะนี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะข้ามน้ำตรงนี้นะครับนี่ครับคุณผู้ชม เพื่อไปหาที่แคมป์ของเรานะครับที่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะข้ามน้ำกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ข้ามฟากมาเสร็จแล้วนะหลังจากนี้เราก็จะไปหาเห็ดโคนกันต่อนะครับก็ไปกันเลยครับทุกคน คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ลงมาจากเขาแล้วนะครับ ซึ่งผมหาเห็ดไม่ได้แล้วเพิ่งได้แค่หมู่เดียวนะครับ เราก็จะเอาไปทำกับข้าวไปแกงกินนะครับวันนี้ เหนื่อยมากครับ หลังจากนี้ผมก็จะกลับ หลังจากนี้ผมก็จะไปหาที่ตั้งแคมป์หรือว่าที่นอนนะครับ ก็ เราก็ไปหาที่ตั้งแคมป์ที่นอนเลยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ฝนก็ได้ตกลงมาแล้วนะครับ เราก็จะทำที่พักกันริมแม่น้ำตรงนี้นะครับนี่นี่ ตรงนี้เลยนะครับกดอุ้ย ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะตรงนี้เลยผมจะทำตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาด รีบทำเลยนะครับเพราะตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับตอนนี้ก็เราจะมาทำที่พักกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ที่พักของผมก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ข้างใน แล้วก็บรรยากาศรอบๆนะครับ ว่าวิวมันสวยแค่ไหนนะครับ ครับเราก็มาดูเลยครับ นี่ครับบรรยากาศครับคือติดแม่น้ำเลยครับนี่ แบบนี้นะครับนี่ครับจุดนะครับ เป็นอ่างที่ผมทำไว้นะครับ อ่างอาบน้ำของผมนะครับ นี่ครับทุกคน บรรยากาศโดยรวมนะครับ ที่ผมมาพักนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็มาดูที่พักครับ นี่นะครับ ที่พักครับ ที่พักนี่แล้วก็ลงมาทางลงครับ ผมถังไว้เตียนหมดละนี่ ลงมาก็ริมน้ำนี่แหละครับ ริมน้ำเราก็จะมา อาบน้ำ ตักน้ำกินน้ำอะไรแถวนี้กันนะครับ หลังจากนี้ก็ผมก็ก็เปียกมากครับทุกคนนี่คุณผู้ชมก็เห็น ผมก็จะทำการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จนะครับ เราก็จะมาประกอบอาหารกันนะครับ แล้วก็ขาดอีกอย่างครับ คือผมต้องไปหาเก็บผักกูดนะครับ เพื่อเอามายำนะครับยำกับเห็ดโคนนะครับ หลังจากนี้ผมก็ขออาบน้ำก่อนนะครับ เราอาบน้ำนี่ก่อน โอ้ลึกๆหน่อยอาบไม่ถนัดครับ มา อาบน้ำครับนี่อ่ะ น้ำธรรมชาติเล่นคนเดียวครับเจ้าของที่ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้อาบน้ำเสร็จแล้วหลังจากนี้ผมก็จะกลับไปแต่งตัวแล้วก็ไปหาฟืนหาผักกูดนะครับเพื่อมาประกอบอาหารของเรานะครับวันนี้เราก็จะทำอาหารกันหลังจากนี้ก็กลับกลับแต่งตัวกันนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้นำก้อนหินมาทำเป็นเตาแล้วก็ไปเก็บผักกูดมาเสร็จแล้วนะครับนี่ผักกูดแล้วก็ตัดใบกล้วยเป็นที่มาเป็นเสื่อนะครับหลังจากนี้ผมก็จะจุดไฟทำเตาต้มน้ำร้อนลวกมาม่านะครับหลังจากนี้ผมก็จะมาจุดไฟเลยครับ ผู้ชมครับตอนนี้ไฟของเราก็กำลังจะติดนะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาเกาขาเห็ดกันนะครับเอาพวกดินออกนะครับมาก็มาดูกันเลยครับเกาง่ายๆครับทุกคน แบบนี้นะครับ นี่มัน เดี๋ยวตัดเลยก็ได้ทุกคน เกาให้เสียเวลาเนี่ยเกาเฉพาะข้างบนเนี่ย นะครับเราก็เกาแค่นี้นะเห็ดมันสะอาดแล้วเราก็จะไปแช่น้ำแล้วก็ให้ทรายมันเราก็ล้างในน้ำครับ เราก็จะเกาเรื่อยๆ เราก็จะยำกับผักกูดแล้วก็มาม่านะครับเป็นอาหารของเรานะครับวันนี้ เราก็จะเกาขาเห็ดไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะครับเราก็เกาขาเห็ดเสร็จแล้วทุกคน เราก็มาเก็บยอดผักกูดต่อเราล้างทีเดียวครับเพราะตอนนี้มันมืดแล้วเราก็จะรีบทำนะครับ ให้มันรีบเสร็จเราก็จะนอนเลยนะครับทุกคน รีบกินรีบนอนนะครับ ยอดผักกูดครับ แล้วก็ วัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้นะครับผักกูด ก็บะหมี่ห่อหนึ่งครับ มันก็บะหมี่แห้งเราจะทำยำนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ยำหรือเปล่า มืดแล้วเราต้องรีบนะครับ ก่อนที่มันจะไม่เห็นเพราะว่า วันนี้ที่ผมรีบไม่ใช่ครับผมลืมเอาไฟฉายมานะครับตอนนี้ผมใช้ไฟฉายโทรศัพท์อยู่นะครับ ผมเลยต้องรีบหน่อย เดี๋ยวมันจะไม่ได้กินกัน เราก็จะเอาเห็ดกับผักกูดไปล้างกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เอาเห็ดกับผักกูดมาล้างครับเราจะล้างผักกูดก่อนผักกูดมันล้างง่ายสุดเว้ย เราวางผักกูดไว้ก่อน นี่มาม่าและเห็ดคนของเราได้สุกแล้วเราจะใส่เครื่องเทศกันเลยนะทุกคนนี่ใส่ให้หมดเลย ให้หมด คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้ยำเสร็จแล้วนะเราก็กินเลยครับนี่เห็ดขนฮะนี่ อืม ของเย็นของเรา ไข่เค็มข้าวๆเรา อืม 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 คนนะ อืมอืม อืม กูดหน่อยอ่ะ อืมอืมอืม อืม อืมตอนนี้นะครับเราก็ได้ทานอาหารเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็จะนอนฟังเสียงกบเสียงเขียดจนกว่าจะหลับนะครับก็พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้เช้าแล้วนะครับก็เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะเก็บของ แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ กลับไปกินข้าวที่บ้านเพราะว่าผมไม่มีเสบียงแล้ว ถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามนะครับ หลังจากนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ